อ่ะเช้านี้ที่คลองไส้ไก่ค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะที่คลองไส้ไก่มองลงไปข้างล่างก็จะเห็นกุ้งนะคะ มีกุ้งนะคะ นี่กุ้งก็จะเกาะอยู่ตามริม ริมคลองเลยค่ะ น้ำใสเห็นตัวกุ้งเลยพี่น้องค่ะข้างล่างลงไปก็จะเป็นหอยค่ะตอนนี้เจ้า สงสัยเจ้าหอยปังจะเริ่มไข่พี่น้อง นี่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  สงสัยเจ้าหอยปังจะเริ่มไข่นาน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 ตรงนั้นเห็นไหมพี่น้องคะนาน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 เขาเริ่มเข้าไปจับคู่แล้วนะคะ ตรงนั้นสงสัยเจ้าหอยปังจะเริ่มวางไข่แล้วค่ะ เพราะว่าเห็นเจ้าหอยปังนะคะ เขาเริ่มจับคู่มาหลายวันแล้วพี่น้อง นี่นี่นี่เจ้าหอยปัง นี่นี่นี่ ดูพี่น้องค่ะ อุ๊บซูส หอยปังในคลองเราเยอะอยู่นะคะ นี่เขาจะเริ่มจับเป็นคู่มีหอยปังมีหอยขมนะพี่น้องในคลองคลองเราก็ตอนนี้คลองเราน้ำใสนะคะ มองเห็นนะคะ หอยปังเขาเริ่มวางเริ่มจับคู่พี่น้องค่ะ นี่นี่นี่ นี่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 เดี๋ยวให้ดูกันค่ะ อันนี้หอยปังนะคะอู้ ดูค่ะ ดูพี่น้อง ตัวใหญ่มากเลยนะคะนี่ ไซส์นี้ก็สามารถขยายพันธุ์ได้แล้วจ้า เห็นเขาจับคู่แล้วนะคะอ่าได้ยินพี่สาวว่าเขาเริ่ม วางไข่ก็เลยลงมาดูพี่น้องว่าเขาวางไข่จริงหรือเปล่านะคะ ก็มาดู นี่นี่นี่เห็นไหมคะนี่ หอยปังอันนี้ อันนี้หอยจูบหอยจุ๊บนะคะ หอยจุ๊บนะคะ หอยจุ๊บแล้วก็ใส่ หอยขมนะพี่น้องเราก็เลี้ยงนี่หอยขมตัวเล็กตัวเล็กๆลูกหอยขมก็มี ก็เลยมาเลาะดูคลองนะคะเพื่อจะเห็นไข่เจ้าหอยปัง ถ้าเห็นหอยปังไข่นะคะ ในหน้าแล้งแบบนี้พี่น้องคะเราต้องเก็บไข่ของเขานะ อ่าไปเพาะพี่น้องถ้าให้เขาเพาะเองไข่เขาจะฝ่อนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนแห้งนะคะ นี่นะคะ นี่บรรยากาศคลองไส้ไก่ ของเราอุ้ยมีถุงพลาสติก นี่นี่อันนี้เนี่ยพี่น้องคะเขาบอกว่ามันเป็นสาหร่าย อ่าสาหร่ายอันนี้นี่ไม่ดีนะพี่น้องถ้ามีในน้ำเยอะๆไม่ดีนะคะต้องกำจัดออกแต่ว่ามันฮ้อนบาดทีนี่พี่น้องค่ะมันฮ้อนมันก็เป็นเยอะเดี๋ยวจะไปหาดูอยู่ว่าเขากำจัดยังไงนะคะมันจะทำให้กุ้งไม่ลอกคราบเขาบอก สาหร่ายอันนี้เอตัวสาหร่ายอันนี้เรียกว่าสาหร่ายไมโคร สาหร่ายไมโคร ทิสหรืออะไรนี่แหละเนาะถ้าจำชื่อไม่ผิดเด้อพี่น้องนะคะสาหร่ายเจ้าตัวนี้นี่ นะคะ มันมากับอากาศร้อนพี่น้องเจ้าสาหร่ายนี่นะ อากาศมันร้อนช่วงนี้อากาศมันร้อนมากนะคะ นี่ ตอนเช้าก็อากาศเย็นเย็นนะพี่น้องเย็นสบายอยู่นะคะยามเช้า นี่เลาะคลองโอ้ยนี่นี่นี่พี่น้องนี่นี่เจ้าสาหร่ายนี่นี่นี่ นี่นี่เจ้าสาหร่ายนี่ ต้องเก็บทิ้งนะคะเขาบอกว่ามันมีสารอะไรทำให้กุ้งอ่ากุ้งไม่ลอกคราบนะพี่น้อง นะคะ อันนี้อยู่ในคลอง ดูหอยปังพี่น้องดูหอยปังนี่ นี่นะคะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้หอยปังที่เราเพาะเมื่อเมื่อ ปีที่แล้วนะพี่น้องยังไม่ถึงปีนะคะ หอยปังนี่ นี่พร้อมที่จะเป็นแม่พันธุ์แล้วจ้า นี่นะคะ นี่ในคลองเรามีเยอะค่ะ อ่า โอ้โหสาหร่ายนี่เยอะเลยสาหร่ายสีเขียวๆเนี่ยพี่น้อง สงสัยจะต้องหา เข้าไปหาความรู้ใน Google แล้วพี่น้องค่ะ นะคะโอ้นะคะคลองยามเช้าๆ เก็บบรรยากาศคลองยามเช้ามาฝากทุกคนค่ะ มาดูหอยปังกินอาหาร เขาก็ยังอยู่ดีสบาย นี่ตรงนี้เยอะเลยพี่น้องมองลงไปข้างล่างจะเห็นหอยปังเยอะเลยนะคะตรงนี้ มีกุ้งด้วยนะคะตรงนั้นคาดว่าน่าจะวางไข่พี่น้อง ตรงมุมนั้นนะนะคะ ตรงใต้ซอกหินนะนะพี่น้องเห็นปะโอ้ยมือบัง <laughs> ตรงใต้ซอกหินนะพี่น้องนะนะนะ นะคะเขาน่าจะวางไข่นะคะ อ่า แสดงว่าเราเลี้ยงได้ผลนะคะ